เพจรวบรวมผู้โดนโกง ตอบเรื่องไบร์ท ลั่นมีข้อมูลจริง แต่รอมดดำพูดก่อน แอดมินผู้รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex3D มีความเคลื่อนไหวแล้ว หลังไบร์ท วชิรวิชญ์ พระเอกชื่อดังให้สัมภาษณ์กับวันบันเทิง ยอมรับว่าลงทุนกับ Forex 3D จริง แต่ตนเป็นเพียงแค่เหยื่อคนหนึ่ง จุดเริ่มต้นมาจากเห็นทุกคนรอบข้างลงทุน Forex 3D นานเป็นปีๆ และเห็นว่ามันได้จริง ก็รู้สึกว่ามันน่าจะโอเค น่าเชื่อถือได้ จึงนำเงินก้อนแรกที่ขอแม่มา 50,000 บาทไปลงทุน จึงนำเงินรายได้จากการทำงานทุกชิ้นและรายได้ต่างๆ ลงทุนใน Forex 3D ไปหมด เป็นเงินเก็บ 775,000 บาท ยืนยันว่าไม่มีใครชักชวนตน ถ้า DSI จะเชิญตนไปให้ข้อมูลหรือไปเป็นพยานก็พร้อมให้ความร่วมมือ แอดมินเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D โพสต์บอก ข้อมูลในมือแอดมินอะของจริง ลั่น ถ้าไม่ขอออกมาพูดอะไรเพิ่ม อยากรอดูมดดำคชาภา จะออกมาให้ความคิดเห็นในรายการแฉก่อน ส่วนชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์สนั่น ขอรอดูข้อมูลแอดเพิ่ม ก็บอกแล้วว่า 775,000 บาทเป๊ะ ข้อมูลในมือแอดมินอะของจริง แต่วันนี้แอดอะไม่ได้ขอมาพูดอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยากรอดูคุณมดดำจะออกมาให้ความคิดเห็นในรายการแฉก่อน ช่วงพักหลัง แกอ่านข่าวเป็นแบบกลางมากขึ้นจริงๆ ไม่อวยดาราละ เลยอยากให้ฟังความคิดเห็นของคุณมดดำก่อน ผมหมายความว่าอย่างนี้จริงๆนะ ไม่ได้แซะนะ ผมดูแกอ่านข่าว Forex 3D มาด้วยตลอด และผมยอมรับในความร่วมมืออาชีพของแกที่เป็นพิธีกรแถวหน้าระดับเดียวกับพี่หนุ่มกรรชัยเลย ส่วนคุณบอย ช่องวันบันเทิง ผมว่าแกเอาดีสายกฎหมายนี่น่าจะ work เหมือนกันครับ ไปเป็นทนายแก้ต่างให้กับจำเลย นี่ผมว่ารุ่งแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า